สวัสดีครับอยู่กับผม DJ.NOMAD และเกม Skylander เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็อัดคลิปในรอบดึกนะครับ หลังจากกลับมาทำจากทำงานนะ ผมก็พลังงานไม่ค่อยจะเหลือ <laughs> ซึ่งอาจจะมีเบลอบ้างในการพูดเกี่ยวกับคลิปนี้นะฮะอ่ะมาเข้าประเด็นกันดีกว่า หลายๆคนเคยสงสัยกันไหมว่า ถ้าเราเอาเพชรเนี่ยไปซื้อเงินเลย กับเอาเพชรเนี่ยไปซื้อ Energy แล้วเอาไปฟาร์มเนี่ยแบบไหนจะได้เงินเยอะกว่ากัน อ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูเพื่อให้เห็นภาพกันเลยดีกว่านะครับ มาปึ๊บมาที่ร้านค้านะครับ แล้วก็มาดูนี่เห็นไหมถ้าเราเอาเพชรตรงนี้นะครับ จะได้จากการเติมหรือการดองก็แล้วแต่นั่นแหละ แล้วเราเนี่ยต้องใช้เงินไง เพราะว่าเงินเนี่ยมันต้องเอาไว้อัพ skill ตัวละครเอาไว้ผลิตของ ซึ่งเกมนี้คือแบบโอ้โหใช้เยอะนี่ขนาดเพิ่งเปิดได้สามวันยังใช้กระหน่ำขนาดนี้ <laughs> โอ้ผมนี่ยอมเลยว่ะเออหรือถ้าเราเนี่ยต้องการฟาร์มเองเลยการเอาแปดร้อยเพชรเนี่ยมาซื้อพลังงานเนี่ยมันจะได้ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย พลังงานนั่นเองนะครับ ซึ่งเอา หนึ่งพันสองร้อย พลังงานไปลงดันเนี่ยจะได้ผลลัพธ์ยังไงเดี๋ยวผมพามาดูคร่าวๆก่อน ซึ่งทีมผมเนี่ยมันก็ไม่ได้เก่งมาก มันก็อยู่ในระดับที่ต้นๆยังไม่เรียกว่ากลางเกมด้วยซ้ำนะผมว่ามันมันไม่น่าจะใช่กลางเกมอ่ะอ่ะเดี๋ยวผมพามาตรงนี้ก่อน ผมขอเรียกดันนี้ว่า หนึ่งขีดเจ็ด ก็คือดันแรกแล้วแล้วก็ด่านบอสนะครับถ้าเราลงตามพลังงานไปจน หนึ่งพันสองร้อย หมดเนี่ย หนึ่งพันสองร้อย Energy หมดเนี่ยมันจะได้อะไรประมาณเท่าไหร่เนี่ยแล้วผมพาไปดูก่อน อันนี้คือลงครั้งเดียวเนี่ยมันได้ประมาณ สองหมื่นแปดพัน ถูกไหมอ่ะเดี๋ยวเราค่อยพาไปดูกราฟกัน กับการที่มาลงที่ สิบขีดเจ็ด เนี่ยถ้าเราให้เราเห็นภาพเนี่ยก็จะเป็นตามภาพนี้ต่อรอบ โดยประมาณนะครับก็จะได้ สี่หมื่นสี่พัน และก็ได้ของที่ค่อนข้างเยอะละมีเหรียญกิจกรรมเอาไว้ไปแลกของด้วยนั่นเองนะครับผมกับการที่เรามาที่ระดับธรรมดา ซึ่งตัวผมเนี่ยก็จะอยู่ในระดับนี้อยู่นะครับผมคนเพิ่งเล่นมาประมาณ สองสาม วันนะ มันก็ยังไม่เก่งมากเหมือนคนที่เล่น day one และเล่นยาวมาเลย ก็จะได้ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูเพื่อให้เห็นภาพต่อปั๊บ เห็นไหมก็จะเริ่มเยอะแล้วเริ่มเริ่มเยอะแบบผิดสังเกตแล้ว แต่ทีเด็ดมันอยู่ที่การคำนวณตรงนี้เดี๋ยวผมให้ดู <coughs> อันนี้นะผมเอาน้องเข้าไปก่อนนะปึ๊บมาภาพมาพัมแปดร้อยเพชรนะครับแปดร้อยเพชรฟังผมดีๆนะแปดร้อยเพชรซื้อทองแบบด่วนชี้จะได้แปดแสนนะแต่ถ้าเราเอามาอัดแล้วทำไมผมเขียนอดวะนี่นี่นี่คือความเบลอของผมนั่นเองนะครับถ้าเรามาอัดพลังในงบแปดร้อยเพชรเนี่ยจะได้พลังงานทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย นั่นเองนะครับถ้าเราไปลงดันง่ายเนี่ย หนึ่งขีดเจ็ด เนี่ยใช้พลังงานหกสิบต่อรอบเนี่ยใช้ไปอ่าดูตามสูตรนะครับ หนึ่งพันสองร้อย หาร หกสิบ จะเท่ากับ ยี่สิบ ถูกไหม แล้ว ยี่สิบ ไปคูณ สองหมื่นแปดพัน จะได้เงินทั้งสิ้น ห้าแสน หกหมื่น อ่ะซึ่งความคุ้มถามว่าคุ้มไหมไม่ไม่คุ้มเลยเพราะ อี เอ็กซ์ พี ตัวละครก็แทบไม่ได้เลยเลเวลแทบไม่ขึ้นแล้วแต่ถ้าเรามาลงดันระดับง่ายนะอันนี้ด้วยความเบลอของผมเองนั่นแหละผมเขียนผิด เรามาลงดันระดับง่ายนะครับที่ สิบขีดเจ็ด หรือห้องบอสนั่นแหละใช้พลังงานทั้งสิ้นหกสิบผมแม่งเสือกเขียนแปดสิบนี่เมากาวหรือเมาอะไรวะ <laughs> ก็จะได้เงิน สี่หมื่นสี่พัน ก็คือเอาสูตรไป หนึ่งพันสองร้อย หารหกสิบจะได้เท่ากับยี่สิบถูกไหมแล้วเอายี่สิบไปคูณ สี่หมื่นสี่พัน ก็จะได้เงิน แปดหมื่นแปดพัน นะครับซึ่งวิธีเนี้ยค่อนข้างใช้เวลาแล้วนะผมเตือนไว้ก่อนนะแต่ความพีคผมเพิ่งมาคิดได้เมื่อกี้ว่าแม่งจะคุ้มเหรอวะ ก็คือ การไปลงดันระดับกลางนะครับที่ความสามารถผมจะลงได้ไวที่สุดเนี่ยโดยประมาณเนี่ยประมาณหนึ่งนาทีสามสิบ วินะครับมันก็ประมาณเก้าสิบวิไงเดี๋ยวผมจะมาให้ดูสูตรคำนวณ แล้วทีนี้เนี่ยมันต้องใช้พลังงานแปดสิบจะได้เงิน เจ็ดหมื่นสองพัน โดยประมาณมันจะเหวี่ยงๆนะครับแล้วก็เอาสูตรเนี่ยมาคิดก็คือ หนึ่งพันสองร้อย หารแปดสิบจะเท่ากับสิบห้ารอบเอาสิบห้าคูณ เจ็ดหมื่นสองพัน จะได้เท่ากับล้านแปดหมื่นซึ่งเงินตรงนี้เนี่ยมันอาจจะเหวี่ยงไปอยู่ที่ล้านสามก็ได้แล้วก็มีของที่ได้เพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับผมก็ถ้าของได้เยอะขนาดไหนก็กลับไปดูตามรูปนี่เห็นไหม ก็ได้ของมาไว้อัปเกรดมาไว้ใช้เนี่ยก็ค่อนข้างเยอะ แล้วทีนี้เนี่ยความพีคอยู่ตรงไหนรู้ไหม ตอนที่ผมมาแกะสูตรนะครับว่ามันใช้เวลาเท่าไหร่ในการฟาร์มสำหรับตัวผมนะ ผมเอา อ่าเก้าสิบวิคือต่อรอบคูณยี่สิบ จะเท่ากับ หนึ่งพันแปดร้อย นาทีถูกไหม แล้วไอ้ หนึ่งพันแปดร้อย วิ นะแล้วก็เอา หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ยมาหารหกสิบจะได้กับมันจะเท่ากับนาทีถูกปะมันก็จะเท่ากับครึ่งชั่วโมง ต่อการฟาร์มช็อตหนึ่งนะต่อการฟาร์มช็อตหนึ่ง ซึ่ง พอเราเอาช็อตนั้นเนี่ยก็คือสามสิบ สามสิบนาทีเนี่ยมาคูณสิบห้าถึงจะใช้เพชรหมดเนี่ย เออมันเท่าไหร่รู้ไหม เจ็ดชั่วโมง เจ็ดชั่วโมงครึ่ง ซึ่งก็แปลว่าแม่งต้องเปิดมือถือฟาร์มไปทั้งวันเลยในความสามารถของผมเนี่ยแต่ผมเปิดคอมไงซึ่งมันอาจจะมีการโดนแบนแต่ผมไม่ได้แคร์ผมก็เออเล่นไปหา trick เล่นไปเรื่อยๆเพราะว่า มากว่ามันจะแบนก็เป็นเดือนถูกไหมถ้าคนเขาบอกมาก็แบนย้อนหลังเดือนปีสองปีสองปีกว่าแบนย้อนหลังผมเกินหกเดือนผมก็อาจจะเลิกเล่นไปแล้วช่วงนั้นนะก็คือเอางี้ดีกว่าว่า ผมเนี่ยถ้าจะลงลงแบบใช้พลังงาน พันสองร้อย ในดันที่อ่าขีดอะไรนะ ขีดหกเจ็ดห้องบอสใช่ป่ะผมต้องใช้เวลาทั้งสิ้นกว่าจะใช้พลังงานหมดแล้วก็จะได้เงิน หนึ่งล้านแปดหมื่นถึงหนึ่งล้านสามแสนห้าเนี่ย จะใช้เวลาทั้งสิ้น อ่ะประมาณเจ็ดชั่วโมงถึง ผมว่าเจ็ดชั่วโมงถึงเจ็ดชั่วโมงครึ่งอะโดยประมาณ แต่ก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี ตัวละครด้วยไง ก็ทุกคนก็ลองไปคิดดูแล้วกันว่า <laughs> มันไหวไหมนะ ซึ่งพอผมมาเจออย่างนี้ผมก็โอ้ my god อย่างยาวนานน่ะ ถ้าอันนี้ก็เป็นวิธีให้ทุกคนเอาไปคิดตามแล้วกันนะครับ ถ้าใครเนี่ยรีบใช้เงินเลย ผมก็แนะนำว่าซื้อสดเลยก็ได้ ถ้าไม่มีเวลานะ เพชรถ้าไม่ได้สุ่มตัวมึงซื้อสดเลย เติมเงินซื้อสดเลยอย่ามาปล่อยพอร์ต โคตรเปลืองเวลาเลย ประมาณนี้แล้วกันครับผม ใครที่ชอบคลิปนี้แล้วกระจ่างในความคิดแบบผมเนี่ยก็โอ้ยินดีด้วยนะครับ แต่ถ้าใครที่เก่งกว่านี้เนี่ยเวลาการลงดันมันอาจจะเหลือหนึ่งนาทีมันก็อาจจะสั้นขึ้นมันก็จะไวขึ้นก็จะฟาร์มได้สนุกขึ้นนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวจะหาคอนเทนต์ใหม่ๆมาบอกท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย